ตอนที่สาม ผีถ้วยแก้ว ผีถ้วยแก้วเป็นการติดต่อสื่อสารกับวิญญาณที่มีอยู่ทุกที่ทั่วโลก โดยการให้วิญญาณเข้ามาสิงอยู่ในถ้วย เหรียญ หรือปากกา จากนั้นผู้เล่นก็จะถามคำถาม แล้วให้ดวงวิญญาณที่เข้ามาสิงนั้นตอบคำถามของคุณ แต่ถ้าหากคุณอยากเห็นดวงวิญญาณล่ะ ไม่ยากเลย เพียงแค่คุณต้องทำตามวิธีที่เรากำลังบอกต่อไปนี้ หนึ่ง คุณจะต้องเตรียมอุปกรณ์ในการเล่น ประกอบด้วย กระดาษที่เขียนตารางตัวอักษร ถ้วยแก้วขนาดเล็กหรือแก้วเป๊ก ธูป เทียน และเครื่องเซ่นไหว้ สอง ให้คุณจุดธูปเพื่อเรียกวิญญาณ โดยการท่องพุทโธทายะ โดยให้คนแรกท่องพุทธ คนต่อไปท่องโธ ต่อไปเรื่อยๆจนครบสามรอบ สาม ถือแก้วในลักษณะคว่ำลงบนธูป เพื่อให้ควันธูปเข้าไปอยู่ในแก้ว จากนั้นจึงนำไปวางบนกระดาษที่เตรียมไว้ แล้วใช้นิ้วชี้ของแต่ละคนแตะลงบนถ้วยแก้วเบาๆ พร้อมตั้งสมาธิ สี่ อัญเชิญผีหรือวิญญาณในบริเวณนั้นเข้าไปในถ้วย และเมื่อถ้วยขยับ นั่นแสดงว่ามีวิญญาณเข้าไปสิงในถ้วยแล้ว ห้า เมื่อคุณพูดคุยกันจนพอใจแล้ว ก็ให้อัญเชิญวิญญาณออก ก็เป็นอันจบการเล่น แต่ถ้าคุณต้องการจะเห็นวิญญาณแล้วล่ะก็ ขณะที่แก้วเคลื่อนที่ไปยังทางออก ให้คุณหงายแก้วขึ้น แล้วก็เตรียมตัวพบกับวิญญาณที่คุณอยากเจอได้เลย การเล่นผีถ้วยแก้วนั้น จำเป็นที่จะต้องเล่นกันเป็นกลุ่ม โดยปกติแล้วจะเล่นกัน สองถึงสี่ คน และระหว่างที่เล่น พยายามอย่าให้ควันธูปออกจากแก้ว และคุณจำเป็นที่จะต้องมีจิตใจเข้มแข็ง ไม่อย่างนั้น วิญญาณอาจต้องการตัวคุณไปอยู่เป็นเพื่อนด้วยก็ได้